โอเคครับน้องหมวยเห็นช่องทางขวามือข้างหน้าว่างไหมปล่อยรถไหลระวังคนที่เขาจะเดินข้ามถนน ดูรถทางซ้ายด้วยจะมีใครมาไหมโอเคปล่อยรถไหลช้าๆช้าๆเหยียบคลัตช์ลงนิดนึง โอเคไหลช้าๆนะให้หน้ารถทางด้านขวามือหัวมุมนะชิดรถ แท็กซี่คันสีเขียวไว้ช้าๆคือให้ชิดรถคันบนให้ชิดมุมไกลไว้โอเคไปนิดนึงอ่าแล้วก็คืนอะไรกลับก่อน หยุดรถครับคืนอะไรกลับก่อน อ่าแล้วก็หมุนซ้ายมาหนึ่งรอบ อ่าแล้วก็ปล่อยรถไหล โอเค ช้าๆเหยียบคลัตช์ครับ ปล่อยรถไหล อ่าช้าๆดีช้าๆช้าๆอ่าดีมากไปนิดนึงให้รถตรง พอได้อย่าเพิ่งคืนนะ ไปนิดนึงครับอีกนิดนึง รถใกล้ตรงแล้ว อ่ะตรงแล้วหยุดจึ๊บหยุดนิ่งก่อนอ่ะแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนซ้ายขึ้นขวากลับหนึ่งรอบ โอเคเข้าเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือ ตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังครับ แล้วก็ลดเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน จริงๆแล้วตอนนี้เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะไฟท้ายสีขาวจะติด แต่เขาอาจจะมองเห็นยาก นะเปิดไฟฉุกเฉินด้วยก็จะให้เขาเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะโอเคเดี๋ยวน้องหมวยต้องหันศีรษะไปมอง นะครับข้างหลังนะโดยเฉพาะทางด้านซ้ายต้องระวังเนี่ยมีรถคันขาวกำลังออกนะครับ เวลาถอยออกนะ ให้หน้ารถของเรานะอยู่ประมาณท้ายรถแท็กซี่ก่อนนะเราถึงจะหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายได้เนาะโอเค รถคันนี้ก็กำลังจะเข้ามาเนาะ แล้วก็ โอเคหันศีรษะไปมองแล้วก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกไปอย่างช้าๆเท้าขวาแปะไว้ที่แป้นเบรกนะครับโอเคปล่อยรถไหลครับ ช้าๆนะช้าๆครับช้าๆก็ให้หน้ารถเราอยู่ประมาณท้ายรถแท็กซี่ก่อนหันไปมองซ้ายทีนึงดูคันสีน้ำตาลด้วยปล่อยรถไหลครับ โอเคมีรถข้างหลังมาไหมดูให้ทั่วๆนะ อ่าพอหน้ารถอยู่ตรงท้ายแท็กซี่หมุนซ้ายสุดเลยนะครับปล่อยรถไหลด้วยแล้วหมุนซ้ายสุดปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหลปล่อยเบรกออกมาแล้วปล่อยคลัตช์หมุนซ้ายสุดเลยหมุนสุดครับหมุนสุดดีครับดีมองทางซ้าย มองหน้ารถไม่ชนท้ายแท็กซี่ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆครับอ่าช้าๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคนิดนึงอ่าดูท้ายรถด้วยโอเคข้างหน้าพอแล้วหยุดปุ๊บแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็หมุนขวา เยอะๆเลย นะครับโอเคแล้วก็ปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์ปิดไฟฉุกเฉินครับ ปล่อยคลัตช์ครับอ่าปล่อยเบรกแล้วปล่อยคลัตช์เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายออกไปนะเลี้ยวซ้ายออกไปให้น้องหมวยอยู่เลนซ้ายไว้โอเคถ้าไม่พ้นหมุนขวาเพิ่มอีก ดีครับดีครับ โอเค เอาละ พอรถตรงแล้วคืนอะไรกลับครับคืนอะไรกลับอีกรอบนึงโอเคแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ปล่อยรถไหลช้าๆดูดูขวาด้วยนะปล่อยรถไหลครับ
รถเร็วมากเลยอ่ะคุณ
อ่าไม่เป็นไรครับช้าๆอ่าเหยียบคลัตช์นิดนึงอ่าให้หน้ารถแหลมไปนิดนึงอ่าปล่อยปล่อยโอเคได้แล้วหมุนซ้ายเยอะๆเลยหมุนซ้ายครับดีครับปล่อยคลัตช์ออกมา ดีดีครับระวังมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายนิดด้วยนะ
ลงเลยเหรอคะ
อ่าไปครับปล่อยรถไหลเลย เดี๋ยวซ้ายไปต้องอยู่เลนซ้ายเนาะให้หน้ารถเข้ามาก่อน เข้ามาแล้วคืนกลับคืนให้ครบดีครับปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วก็กดคันเร่งเบาๆอยู่เลนซ้ายก่อนนะแต่ระวังรถที่ออกจากซอยซ้ายมือด้วยโอเคกดคันเร่งนิดนึงครับ อ่าดูรถคันสีเทาหลังมอเตอร์ไซค์ไหมหลังมอเตอร์ไซค์คันสีขาวน่าจะโอเคกว่าไหม โอเคกว่าเนาะ โอเคครับ นี่คือเราเลี้ยวซ้ายออกมา สู่ถนนศรีนครินทร์แล้ว